สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ หาเงินออนไลน์เข้าบัญชี True Money Wallet จากการดูวิดีโอ YouTube กันนะครับ ซึ่งแอปที่ผมจะเอามาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้เนี่ยเป็นแอปแนวดู YouTube นะครับ หาเงินเข้า Wallet ฟรีนะครับ แอปนี้เนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลดไปเล่นได้โดยไม่ต้องลงทุนเลยนะครับ ใครที่ใช้โทรศัพท์ระบบปฏิบัติการ Android อยู่เนี่ย ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับ แอปนี้เนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งข้อดีของแอปนี้เนี่ยก็คือ หนึ่ง เลยนะครับ การดู YouTube ของเราเนี่ยเราจะได้รับเหรียญนะครับ โดยเหรียญเนี่ยเอาไปแลกเป็นเงินเข้า Wallet ได้นะครับ แล้วก็ข้อที่สองนะครับก็คือวิดีโอ YouTube ที่อยู่ในแอปนี้ส่วนใหญ่จะไม่มีโฆษณาคั่นนะครับ นั่นก็หมายความว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบดูหนังนะครับที่มีความยาวสูงๆเนี่ยแล้วไม่อยากให้มีโฆษณามาคั่นเนี่ยแอปนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยนะครับ ก็ถ้าใครอยากรู้นะครับว่าจะหาเงินจากแอปนี้ได้ยังไงก็ต้องรับชมคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วก็ก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับผม โอเคครับเพื่อนๆสำหรับแอปนี้นะครับที่ผมเอามาแนะนำเนี่ยมีชื่อว่า Go Novel นะครับ เป็นแอปแนวดู YouTube เนาะซึ่งแอปนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าหาเงินเข้า Wallet ได้โดยไม่ต้องลงทุนนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ดาวน์โหลดไปใหม่นะครับ สามารถที่จะถอนเงินได้ทันทีเลยนะครับ ใครที่ดาวน์โหลดไปใหม่เนาะก็ให้กดมาที่ของฉันนะครับนี่ด้านล่างขวาแบบนี้นะอ่ากดมาที่ตรงนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะกดเข้าตรงรูปเหรียญตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ของเพื่อนๆเนี่ยมันจะมีการถอนเงินที่เป็น ศูนย์จุดห้า อยู่นะครับ ตรงนั้นเนี่ยสามารถที่จะถอนได้นะครับ แค่ครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้นเนาะก็ผมเคยทำการถอนไปแล้วนะครับ นี่ผมเปิดประวัติให้ดูนะ ซึ่งแอปนี้เนี่ยผมทำการถอนเงินหลายรอบมากนะครับ นี่ก็รอบแรกผมลองถอนดูเนาะ ศูนย์จุดห้า เนี่ยจ่ายจริงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ทำแอปนี้มายาวๆเลยนะครับ แล้วก็ถอนทีละร้อย เก้าร้อย สี่ร้อย หนึ่งร้อย แล้วก็ล่าสุดนะครับ ผมถอนเงินจากแอปนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็คือทางตัวแอปเนี่ยเขาไม่ได้ทำการวันอาทิตย์นะครับ เพราะฉะนั้นยอดนี้เนี่ยผมก็น่าจะได้รับประมาณไม่วันจันทร์ก็วันอังคารนะครับ ก็เดี๋ยวมาทำคลิปอัปเดตให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่ว่าแอปนี้เนี่ยจ่ายจริงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมทำการถอนเงินมาหลายรอบแล้วนะครับ ซึ่งการถอนเงินเนี่ยถ้าใครที่ ไม่สะดวกเป็น True Money Wallet นะครับ ทางแอปเขาก็มีเป็น PayPal กับการเติมเงินมือถือให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเลือกเอาตามความสะดวกของเพื่อนๆได้นะครับ โดยการถอนเงินเนี่ยมันก็จะต้องใช้คูปองตรงนี้ด้วยนะครับ นี่คูปองตรงนี้เนาะ ซึ่งคูปองเนี่ยผมก็มีอยู่ประมาณหมื่นกว่าอันนะครับ โดยคูปองตรงนี้สามารถหาได้จากที่ไหนบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หน้าแรกก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยหน้าแรกนะครับจะเป็นการอ่านนิยายนะครับ เพื่อหาเงินเนาะ ใครที่ชื่นชอบการอ่านนิยายเนี่ยสามารถที่จะไปทำกันได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อเสียอยู่นิดนึงนะ ก็คือนิยายมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันปรับเป็นภาษาไทยได้หรือเปล่า ใครที่เคยเล่นแอปนี้แล้วรู้ว่าทำยังไงก็คอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสังเกตเห็นเหรียญที่มันลอยๆอยู่ตรงนี้ไหม สามารถที่จะกดรับได้เลยนะครับเนี่ยเหรียญตรงเนี้ยคือทางระบบเขาแจกให้เรานะครับนี่เราสามารถที่จะจิ้มเพื่อรับเหรียญได้เลยนะครับ หรือถ้าใครอยากรับเป็นสองเท่าก็กดดูโฆษณาไปนะครับอ่านี่นะ ในส่วนของหน้าแรกจะมีประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ หมวดหมู่วิดีโอเป็นหมวดหมู่ที่ผมแนะนำเพื่อนๆมากที่สุดแล้วนะครับ ก็คือการดู YouTube นั่นเองนะครับ โดยหมวดหมู่นี้นะครับเขาจะมีคลิปวิดีโอ YouTube ให้เราเลือกดูนะครับ โดยเราสามารถกดตรงค้นหาวิดีโอแล้วก็พิมพ์หาวิดีโอที่เราสนใจได้นะครับ อย่างเช่นผมจะดูอันนี้นะครับ ผมก็จะกดเข้ามาเนาะอ่ะโอเคนะครับ หลังจากกดเข้ามาเนี่ยก็รอให้วิดีโอมันเล่นนะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยของเพื่อนๆก็จะเป็นแบบผมนะ ก็คือมันหมุนอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แต่มันไม่ยอมโหลดวิดีโอให้นะครับ วิธีการแก้ไขให้เพื่อนๆทำการเปลี่ยนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าใครที่ใช้เป็นเน็ต Wi-Fi เน็ตบ้านอยู่เนี่ย แล้วมันขึ้นแบบนี้ก็ลองเปลี่ยนเป็นเน็ตมือถือดูนะครับ แต่ถ้าใครที่ใช้เน็ตมือถืออยู่ แล้วเป็นแบบนี้ก็เปลี่ยนเป็นเน็ตบ้านนะครับอ่าเนี่ยตอนนี้ของผมมาแล้วนะ ก็เพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่าในระหว่างที่วิดีโอมันเล่นเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะโหลดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งเวลาไอ้ตรงเนี้ยมันโหลดครบหนึ่งรอบเนี่ย เราก็จะสามารถที่จะกดรับนะครับ ในส่วนของกล่องหีบได้นะ เนี่ยเห็นไหม เราก็กดเข้ามานะครับ เพื่อที่จะรับกล่องหีบ โดยกล่องหีบเนี่ยเราก็จะได้รับเหรียญนั่นเองนะครับอ่าเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการดูวิดีโอ YouTube ให้ได้เงินนะครับ โดยแอปนี้มันก็มีข้อดีอย่างที่ผมบอกไปเนาะว่าพวกวิดีโอที่อยู่ในแอปนะครับ ไม่ค่อยมีโฆษณามาคั่นเลยนะ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะสามารถกดดูได้ทันทีเลยนะครับ ถือว่าเป็นแอปที่ค่อนข้างดีเลยนะ ถ้าใครที่ชื่นชอบการดู YouTube อยู่แล้วนะครับ ก็ลองดาวน์โหลดแอปนี้ไปเล่นกันดูได้นะครับผม โอเคครับสำหรับหมวดต่อไปหมวดนี้นะครับที่เขียนว่ารางวัลเนาะก็จะมีภารกิจให้เราทำเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับมาเริ่มกันที่อันแรกเลยก็จะเป็นการเช็คอินนะครับการเช็คอินเนี่ยเราก็จะได้รับเงินด้วยนะครับนี่ตรงนี้สามารถที่จะเข้ามากดได้ทุกวันวันละหนึ่งครั้งนะครับต่อไปนะครับอ่าตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันเนาะสำหรับใครที่อยากได้ สามพัน เหรียญแบบฟรีๆนะครับนี่ตรงนี้ก็จะมีให้กรอกในส่วนของโค้ดนะครับเพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปกรอกโค้ดกันได้นะครับ โดยหลังจากที่เพื่อนๆกดเข้ามาก็กรอกโค้ดตามนี้ได้เลยนะครับ หกเจ็ดหนึ่งหกหกแปดหก นะครับเพื่อนๆก็จะได้รับเหรียญ สามพัน เหรียญกันแบบฟรีๆเลยนะครับโดยเหรียญตรงนี้สามารถที่จะได้รับเพียงแค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นนะครับเพื่อนๆใครที่ยังไม่ได้กรอกก็ไปกรอกกันด้วยนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเห็นไหมมันจะมีภารกิจหาในส่วนของอ่าคูปองนะครับเพื่อที่จะเอาไปใช้ในการถอนเงินเนาะเนี่ยคูปองตรงนี้สำคัญนะครับก็คือบางทีเนี่ยเหรียญของเราพอแล้วแต่ว่าเราไม่มีคูปองเราก็ถอนเงินออกไม่ได้นะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาทำภารกิจตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยก็จะมีภารกิจให้ทำอยู่หลายอันอยู่เหมือนกันนะมีตั้งแต่การดูโฆษณาการรับชมวิดีโอนะครับการเช็คอิน การขูดบัตรนะครับอ่าขูดบัตรเนี่ยเราลองกดเข้ามาเนาะมันจะมีบัตรให้เราขูดนะครับซึ่งการขูดบัตรเนี่ยก็สามารถขูดได้วันละหกครั้งนะถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับนี่ อ่าวิธีการเล่นก็ประมาณนี้เลย ขูดบัตรก็จะมีโอกาสได้รับพวกเหรียญพวกเงินอะไรประมาณอย่างเงี้ย นะครับอ่าก็ขูดให้ครบยี่สิบใบก็จะได้รับคูปองหนึ่งอันนะครับแล้วก็จะมีทอยลูกเต๋าอ่ะเราลองกดเข้ามาทำกันได้นะครับ การทอยลูกเต๋าตรงนี้ก็จะเป็นเกมนะครับซึ่งเราก็มีโอกาสได้รับเหรียญอีกเช่นเดียวกันนะครับสามารถเข้ามาทำกันได้เนาะ <coughs> แล้วก็หมวดหมู่สุดท้ายนะครับการเชิญเพื่อนอ่ะเดี๋ยวผมกดเข้ามาให้ดูเนาะการเชิญเพื่อนเนี่ยเรามีโอกาสได้รับเงินด้วยนะครับโดยทุกๆการเชิญเพื่อนหนึ่งคนเราจะมีโอกาสได้รับเหรียญอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน เหรียญนะครับหรือตีเป็นเงินอยู่ที่ห้าบาทต่อหนึ่งคนนั่นเองนะครับโดยการจ่ายของตัวแอปเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอ่าใครที่เป็นสายเชิญเพื่อนคัดลอกรหัสเชิญไปแนะนำต่อได้นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขาจะมีกิจกรรมจัดอันดับการเชิญเพื่อนในแต่ละวันด้วยนะครับโดยในแต่ละวันถ้าใครที่ติด อ่ายี่สิบ อันดับแรกนะครับของทางตัวแอปก็จะมีโอกาสได้รับรางวัลเพิ่มด้วยนะครับอ่าอย่างเช่นวันนี้ผมก็เชิญเพื่อนได้ห้าสิบหกคนก็ติดอันดับที่ยี่สิบพอดีเลยนะครับก็ถ้าจบวันนะผมยังอยู่อันดับนี้อยู่ผมก็จะได้รับเหรียญฟรีอีกประมาณ สี่แสน กว่าเหรียญเลยนะครับถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะนี่นะครับสามารถกดดูสถิติย้อนหลังได้นะก็เป็นแอปสากลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คน ที่อยู่ในตารางพวกนี้ก็บางทีอาจจะไม่ใช่คนไทยนะอาจจะเป็น ต่างชาตินะครับเพราะว่ามันเป็นแอปที่ไม่ได้มีเฉพาะประเทศไทยเท่านั้นนะครับ โอเคก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับแอปนี้เนาะแล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะครับผมมีซองอั่งเปา True Money Wallet จะเอามาแจกเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้เนาะก็เดี๋ยวผมจะสอนวิธีรับซองอั่งเปา True Money Wallet ให้กันแล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้ซองอั่งเปา True Money Wallet ที่ผมจะแจกในคลิปนี้เนาะให้เพื่อนๆนะครับกดเข้ามาในช่อง YouTube ของผมนะครับช่อง CHOKUN Channel เนาะแล้วก็เพื่อนๆเลื่อนแถบด้านบนไปตรงคำว่าเกี่ยวกับนะครับจากนั้นนะครับไปที่เพจ Facebook ของผมได้เลยนะครับ อ่าโอเคครับหลังจากที่เพื่อนกดมาที่เพจ Facebook ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับก็ให้เพื่อนเลื่อนลงมาเนาะในส่วนของลิงก์ซองที่ผมจะแจกในคลิปนี้เนี่ยผมจะเอามาลงในเพจนะครับเวลาสองทุ่มตรงนะครับใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเวลาสองทุ่มนะครับให้เพื่อนเข้ามาที่เพจผมนะครับผมจะโพสต์ลิงก์ซองไว้ให้นะครับแล้วก็ถ้าใครที่ได้รับในส่วนของซองอั่งเปา True Money Wallet ไปก็อย่าลืมกลับมาคอมเมนต์บอกผมที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ